ว้าว พี่น้อง นี่ ออกในตอติ้วเนาะ นี่ก็เนาะ น่ะ ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโด งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกสาวลาวอีกเลยเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาป่ามาดอนพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ เถียงเฮาเลยแหละเนาะ มาเบิ่งเห็ดเนาะ เห็ดที่ว่าแม่เฮาเห็นเมื่อวานนี้ว่ามันสิใหญ่แล้วบ่พี่น้องเอ้ย เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ มาเบิ่งเห็ดในขอนนี่พี่น้องเอ้ย แม่สาวมิกเห็นเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นปกไว้ นี่มาลุ้นมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เงาสาวมิก นี่ดอกน้อยๆ มันเนาะ ว้าว พี่น้อง นี่ ดอกกำลังงามเลยเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อเดียวเนาะ เทื่อเดียว แกงแต่มื้อซืนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดเลยออกเนาะนี่ เห็ดขาวเนาะ ฝนตกได้ 3 มื้อ เก็บเห็ดพี่น้อง อันในคุก็มีเนาะ อันนี้สาวมิกเก็บขอนทั้งพุ้นเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ เถียงเฮานี่แหละ เฮาหาตามตอตามขอนเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง ว้าวว้าว แม่สาวมิกเห็นเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่า เออ บ่ได้ไปเจาะเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าเนาะ ว่ามันใหญ่หรือบ่เนาะ เมื่อวานนี้ยังน้อยๆ นะพี่น้องเอ้ย นี่ ปาดโด งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเลยเนาะ เสียงดังนะพี่น้องเอ้ย เสียงรถเนาะ รถเขาเจ้ามาดุดป่านี่เนาะ ดุดนานี่เนาะ นี่ ภาคหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย ใส่แกงหน่อไม้หรือว่าแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดขาว ฝนตก 3 มื้อเห็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ย มา มาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกัน บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ งามๆเลยทางนี้พี่น้องเอ้ย มากับสหายเด้อพุ่นน่ะ สองตัวสามตัว <laughs> พี่น้องเอ้ยทางนี้นะ อึ๊บ กำลังออกเนาะ งามๆเลยนี่ เอาเบิดเลยเนาะ <laughs> น้อย พอเลยเนาะ มันเอาบ่ได้ เดี๋ยวปะให้มันใหญ่อีกก่อนเนาะ เก็บบ่ได้เห็นบ่ ปะให้มันใหญ่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย อัดไว้ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งขอนใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ขอนนี้หาได้หลายเติบ เฮาก็หาบ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย นี่ หาแถวๆคอกไก่เฮานี่เนาะ ขอนนี่ก็บ่มี หาตามคอน ตามคอนตามตอพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวเนาะออกในตอหั่ง ไอ้ตอติ้ว อันนี้เด้พี่น้องเห็นแล้ว นี่ เห็ดขาว นี่เนาะ ดอกอะเนาะ ฝนตกสามมื้อเห็ดออกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่านั่นดอก ฝนตกเทื่อเดียวเนาะ แต่ผ่านมาสามมื้อแล้ว ตกตั้งแต่มื้อซืนมื้อหนึ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกตอนคืนมื้อนั้นเนาะ แฮงแฮง มามื้อนี้เห็ดออก คันมันตกอีกจักเทื่อสองเทื่อนี่ก็ออกดอกกระเจียวได้เนาะพี่น้อง อึ๊บ ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ออกนำตอติ้วเนาะ สิหาเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ กะได้หลายเติบเนาะ นี่พี่น้อง ฝนหากะตกเนาะ ฝนหากะตกไอ้เทื่อเดียว ขวยจิรอพี่น้องเอ้ย ขวยจิรอมันมาเฮ็ด มันไงมันออกแล้ว ป้า ขวยจิรอบักหลายเลยเนาะ ขวยจิรอน้อย บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ขวยจิรอ นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้ว ป๊าด อันนี้ก็ออกในตอติ้ว เห็ดขาว ออกในตอติ้วเนาะ นี่ก็เนาะ น่ะ ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาแล้ว ดอกนี้งามมาเลย อ่อนๆ เลยเนาะ คันเฮาไปหาอีกจังว่าสิมีเนาะ แบบว่าหาในดอนหมู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็บ่ได้ไปหาไกลเนาะ หาใกล้ๆ เถียงเฮานี่ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่นี่ นี่ พี้ กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย ยังน้อยอยู่เนาะ ยังน้อย ได้หลายเติบพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ พอแกงได้ถ้วยหนึ่งได้นี่เนาะ โอ้ แกงใส่หน่อไม้เนาะ ดอกนี้มันงาม อ้วนๆ อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่เฮากะย่างหาเลาะทางพุ้นเนาะพี่น้อง เฮาอ้อมพุ้น พุ้น มาฮอดพี้อีกพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีพี่น้อง เห็ดบ่มีเนาะ ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ กะได้บ่หลายปานใดเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวมีก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาติดตามรับชมเนาะ ช่องสาวมีพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวมีขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สำบายดี สวัสดีจ้า